อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ชมรายการระเบียงธรรมรอมฎอนทุกๆท่านนะครับ ก็เป็นประจำนะครับในช่วงของ KALAM AKER นะก็จะนำเสนอ เกมโชว์นะครับเป็น เกมเรื่องของ วิชาความรู้ทางด้านศาสนา นะครับถือว่าเราไม่ได้มานะครับต้องมาเน้นว่าจะต้อง นะตอบให้ได้ทุกข้อแต่ได้ทุกข้อได้ยิ่งดีนะตอบได้ทุกข้อได้ยิ่งดีแต่นี่คือเกมเกมหนึ่งนะครับมีความสนุกสนานไปบ้างได้ความรู้บ้างพร้อมกับได้เงินรางวัลนะครับกลับไปก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะทำความเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้เข้า แข่งขันหรือเล่นเกมกันก่อนนะครับว่าเป็นใครชื่ออะไรนะครับนามสกุลอะไรเรียนสามัญโรงเรียนไหนแล้วก็โรงเรียนศาสนาหรือโรงเรียนแขกอยู่ที่โรงเรียนอะไรให้ นะครับนักเรียนแนะนำตัวเองเลยครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อเด็กชายชารีฟ ฉิมวิเศษครับ เรียนสามัญอยู่ที่อิกเราะห์สามัญศึกษาครับ ฟัรอีนอยู่ที่โรงเรียนศาสนบำรุงครับ
ครับผมนั่นคือเด็กชายชารีฟนะครับ ชิมวิเศษนะครับเมื่อครั้งก่อนนะครับซิดดีกชิมวิเศษวันนี้ชารีฟชิมวิเศษนะครับก็มาร่วมแข่งขันนะครับในเกมต่างๆทีนี้อยากจะทำความเข้าใจให้กับชารีฟนะครับได้รับทราบว่า ชุดของคำถามนั้นมีอยู่11ข้อด้วยกัน ชารีฟเลือกมาแล้วนะเลือกเรียบร้อยแล้ว11ข้อถ้าชารีฟตอบได้ครบ11ข้อชารีฟจะได้เงินทั้งหมด500บาท แล้ว ใน500บาทนั้นหลังจากตอบแล้วถูก ทุกข้อได้500บาทแล้วชารีฟต้องไปเรียงคำอย่างนี้ด้วยนะหันมโนนะครับเรียงคำว่ากะลามอาเคส ให้เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเรียงถูกต้อง ได้อีก100บาทเป็น600 บาทแต่ถ้าหากว่าชารีฟตอบใน11ข้อตอบถูกเหมือนกันแต่ไม่ครบ11ข้อ
600
ชารีฟก็จะต้องไปนะครับลุ้นรางวัล นะป้ายรางวัลจะมี400 300และ200นะครับเมื่อได้เท่าไหร่แล้วก็มารวมกับการเปิดป้ายอีก100 บาทนั่นคือเงินรางวัลที่ชารีฟจะได้ไปนะครับ ดีไหมอย่างนี้
ดีครับ
ต้องการอยากจะได้เท่าไหร่วันนี้
ก็
ตรงนี้ตอบ11ข้อได้500แล้วก็อันนี้เรียงถูกได้อีก100เป็น600เอาไหมวันนี้เอาไหม600
ครับ
แต่ต้องเล่นเกมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามจะไม่ได้มาง่ายๆนอกจากที่เราจะเล่นเกมก่อนนะครับ ชารีฟเลือกมาแล้วนะคำถาม จะยากจะง่ายนะครับ วิชาอะไรที่ชอบมากที่สุด เตาฮีดฟิกประวัติศาสตร์ตัจวิดอะไรที่ชอบมากที่สุด
เตาฮีดครับ
เตาฮีดมากที่สุด มาดูซิว่าเตาฮีดจะมีกี่ข้อแต่ในนี้บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับมีทั้งเตาฮีดฟิก ประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์และตัจวิดว่า จะออกมาในรูปแบบไหนชาริฟจะตอบได้ครบ11ข้อไหมนะเมื่อตอบได้11ข้อแล้วจะเรียงKALAM AKER ได้อย่างนี้หรือเปล่า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับ ชารีฟชิมวิเศษคนนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ้าวเมื่อพร้อมแล้วเราเริ่มกันในข้อที่1เลยนะครับ ข้อที่1คำว่า อัลฮายาตุ แปลว่าอะไร
อัลลอฮ์ทรงเป็นครับKALAM AKER
อัลฮายาตุอัลลอฮ์ทรงเป็นKALAM AKER ถูกต้องครับนะอัลลอฮ์ทรงเป็นKALAM AKER นั่นข้อที่1สบายไหม
ครับ
ข้อแรกนะได้ไปแล้วทีนี้แหละข้อที่2นะครับไม่รู้ว่า จะได้ไม่ได้เพราะว่า อันนี้ต้องยกให้กับคนที่ออกคำถามนะ อันนี้คือคะเขากันมานะครับเราคะเขากันมานะครับข้อที่2นะครับข้อที่2อยากจะถามตรงนี้ก่อนซีฟัตวายิบที่เรารู้จักมีกี่ข้อ
20ครับ
อันนี้นะอันนี้ไม่ใช่คำถามที่ถามนะแต่อยากจะรู้ตรงนี้ว่า20ข้อใช่ไหม20ข้อนะครับ ซีฟัตวายิบสำหรับอัลลอฮ์20ข้อ แบ่งออกเป็นกี่ประเภท มันจะมีแบ่งออกนะ20ข้อแบ่งออกเป็น กี่ประเภท
4ประเภทครับKALAM AKER
กี่ประเภทนะ
4ประเภทครับ
4ประเภทKALAM AKER มั่นใจไหม
กลางๆครับ
กลางๆนั่นแสดงว่า มั่นใจครึ่งหนึ่งไม่มั่นใจครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะ อ่ะจะดูซิว่า ในคำตอบนี้ที่บอกว่าซิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮ์เนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทชะรีฟตอบมาแล้วว่าเป็น4 ประเภทคำตอบ
สี่ครับ
ถูกต้องครับ4ประเภทนะครับโอ้โหได้มา2ข้อแล้ว เนี่ยได้2ข้อแล้วสบายขึ้นเยอะนะ สบายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะมาดูครับ มาดู คำต่อมา การผ่าเดือน ในค่ำคืนที่14หรือในคืน14ค่ำ การผ่าเดือนในคืน14ค่ำ นะ เป็นมุอญิซะต แต่อยากจะทราบว่า เป็นมุอญิซะตของนบีท่านใดครับนบีเยอะแยะนะมีมุอญิซะตหลายคนเลยนะลองนึกดูสิครับว่าการผ่าเดือนในคืนที่10ในคืน14ค่ำเป็นมุอญิซะตของนบีท่านใด
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ KALAM AKER ครับ
การผ่าเดือนในคืน14ค่ำ นะเป็นมุอญิซะตของนบีมุฮัมมัดชะรีฟตอบมาแล้วจะถูกไม่ถูกท่านผู้ฟังนะครับถูกไหมนะท่านผู้ฟังนั่งอยู่หน้าจอนั่งดูนะครับโทรศัพท์นี่นะก็อาจจะ ไอ้ตรงนี้เราลืมไปแล้วนะเรียนมาหลายปีแล้วนะที่รู้ๆนะมีอะไรบ้างนะครับ ที่รู้ๆนะนบี รับกุรอานในค่ำคืนเขาเรียกว่าอะไรนะในต้นกอดเดือนรอมฎอนนี่แสดงว่านี่ใช่แน่ๆแต่ไอ้ตรงนี้จะใช่หรือไม่ใช่มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจ 100% หรือว่าไม่ถึง
ประมาณ70ครับ
70% นะครับ70% การผ่าเดือนในคืน14ค่ำเป็นมุญิซาตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชะรีฟตอบมาแล้ว ถูกต้องครับ เป็น มุญิซาตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังไม่มีผิดเลยนะครับยังไม่มีผิดเลยนะไม่เป็นไร ข้อที่4นะครับข้อที่4แล้ว ทีนี้มาดูถึงเรื่องฟิกบ้าง นะฟิก น้ำที่อนุญาตให้ทำความสะอาด น้ำที่อนุญาตให้ทำความสะอาด มีจำนวน กี่ชนิดครับ น้ำที่อนุญาตทำความสะอาดมีกี่ชนิดครับ ตอบแล้วครับ
หนึ่งชนิดครับ
น้ำที่อนุญาตให้ทำความสะอาดมีจำนวน1ชนิดนะครับ ที่ผมให้ตอบเนี่ยครับเพราะว่าอะไรนะครับเวลามันกระชั้นเข้ามานะเราใช้เวลากันสั้นๆนะครับ ชารีฟบอกกี่ชนิดนะ
หนึ่งครับ
ลงท้ายว่า
KALAM AKER
คำว่าKALAM AKERคือตัดสินแล้วนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วคำพูดสุดท้ายแล้วน้ำที่อนุญาตทำความสะอาด ชารีฟบอกว่ามี1ชนิดข้อนี้ ผิดครับ7ชนิดครับ7ชนิดครับ เพิ่งผิดข้อเดียวนะ ผิดข้อเดียวนะ ให้ผิดข้อเดียวพอนะ ข้อต่อไปไม่ต้องผิดแล้วนะครับ ผิดข้อเดียวพอนะครับ อ่ะทีนี้มาดู เคยเป็นละหมาดคนตายไหม
เคยครับ
ละหมาดญะนาซะห์ใช่ไหมคนตายที่มาละหมาดญะนาซะห์ใช่ไหม
ครับ
ละหมาดญะนาซะห์ ทีนี้อยาก ทราบว่าข้อตอบมาข้อที่ไหนครับข้อที่5นะครับ ข้อที่5อยากจะทราบว่าการละหมาดญะนาซะห์ มีจำนวนเท่าไหร่ครับ ผมไม่ได้ลงท้ายว่า อะไรแต่ว่ามีจำนวนเท่าไหร่การละหมาดคนตายอ่ะพูดกันง่ายๆว่าเราไปยืนละหมาดคนตายอ่ะมีจำนวนเท่าไหร่ครับ
สี่ตักเบรครับ KALAM AKER ครับ
การละหมาดญะนาซะห์หรือการละหมาดคนตายมี4ตักเบรนะครับ ไม่ใช่รอกาตนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ตักเบรอย่างเดียวใช่ไหม ซิดดีกบอกมี4ตักเบร ถูกต้องครับ ละหมาดคนตายมี4ตักเบรนะครับ เป็นไง สนุกไหม
สนุกครับ
โอ้โหสนุกนะเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งไหม อีกข้อไหม
ครับ
อีกข้อหนึ่งนะเอาอีกข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อีกข้อหนึ่ง ข้อที่6นะครับข้อนี้เป็นข้อที่6ถามว่า น้ำชนิดใด ที่จะต้องมีการล้างนายิส มูกอลลาซอ อยู่ในนั้นด้วย น้ำชนิดใด ที่ต้องมีในการล้างนายิสมูกอลลาซอคือการล้างนายิสมูกอลลาซอต้องมีน้ำชนิดใดอยู่ในนี้ด้วยครับ
น้ำดินครับ KALAM AKER
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับ ชารีฟตอบมาแล้วบอกว่าน้ำดินจะต้องอยู่ในการล้างนายิสมุกอลลาซอนะครับมุกอลลาซอก็มี นายิสคือสุนัขและสุกร นะหรือสัตว์ที่เกิดมาจากเขาเรียกผสมพันธุ์กับสุนัขและสุกรนั่นเขาเรียกว่า มุกอลลาซอต้องเอาน้ำดินไปล้าง ชารีฟตอบว่าน้ำดินจะต้องมีการล้างนายิสมุกอลลาซอข้อนี้ เอาไงดี เอาไงดี ถูกต้องครับน้ำดินนะครับอย่าลืมนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้นะครับในส่วนของการล้างนายิส มุกอลลาซอด้วยนะ พอก่อนไหม พอก่อนไหม เอาเก็บไว้พรุ่งนี้มั่ง
ครับ
เพราะรายการนี้เรามี2วัน มีวันเสาร์ กับวันอาทิตย์2วันนะครับ เอาไว้ไปตอบพรุ่งนี้บ้างตอบวันนี้หมดแต่พรุ่งนี้ไม่มีของตอบนะพรุ่งนี้ไม่มีของตอบมันจะ เราไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบนะครับแล้วก็ตอบถูกด้วยนะครับ มี6ข้อผิดกี่ข้อครับ
1ครับ
ผิด1ข้อนะครับ นะ ได้เท่าไหร่รู้ไหม รู้ยัง
5 ครับ
ฮะ
5ครับ
5อะไร5 ข้อ
5 ข้อ
5ข้อแต่เงินได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ครับ
<laughs> เงินได้เท่าไหร่เราไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกันหลังจากจบข้อที่11แล้วเราจะมาดูซิว่า ชารีฟนั้น จะตอบครบ10อีกที่เหลือเนี่ยอีกกี่ข้อนะ1 2 3 4อีก5ข้อเนี่ยชารีฟ จะตอบครบหรือไม่นะครับชารีฟบอกกับท่าน ผู้ชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆว่ารายการนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสนุกยังไงบอกเลยครับชารีฟครับ บอกมองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับ
ก็ ตอบก็สนุกครับแล้วก็ มีประสบการณ์ ที่ได้มานั่งตอบ ให้เพื่อนๆและทุกคนได้รับชมครับ
แล้วก็จะชวนเพื่อนๆยังไงถ้ามีโอกาสจะชวนมายังไง ชวนเพื่อนๆที่รู้จักเราอ่ะชวนมาร่วมกันนะ มาร่วมกันเล่นเกม นะ อ่ะนะครับถือว่าเดี๋ยวชาริฟคือเป็นตัวแทนนะแล้วก็ชวนพวกเราว่านะเอาโอกาสต่อไปถ้ามีรายการอย่างนี้นะครับติดต่อเพื่อนคนไหนอะไรยังไงครับติดต่อกันเข้ามาก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในโอกาสหน้าเราอาจจะเปิดโอเพ่นแต่ตรงนี้เราอาจจะมีการให้กับ บุคคลซึ่งที่มีความสามารถตรงนี้เข้ามาผมมั่นใจว่าลูกหลานของท่านมีความสามารถทุกคนแหละนะครับแต่ว่าโอกาสข้างหน้าเราก็จะมาพบกันในรายการนี้KALAM AKER นะครับวันนี้ผมและชริฟชิมวิเศษต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิมนะครับยังมีอีกแล้วก็ยังมีการเรียนคำKALAM AKER อีกว่าจะได้อย่างไรวันนี้จะลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์